หม่อมฉันก็คือ แสงโสมไงไม่เคยจำได้ไหม
เธออะไรมาพูดว่าเธอเป็นแสงโสม
ซ้อมข้างหลังซ้อมได้
พอออกมาหน้าเวทีมันพูดไม่ได้อะ
นี่จะไม่ได้นะคุณสอนหน้าเวทีมันใช่เรื่องไหม
มันไม่ดูเลย
เอาเรื่องถือพานเนี่ยจะเป็นดำดงหรือกูเป็นลิษยาเอง
จะอะไรนะ
เดี๋ยวสอน
วิชาเยอะก็สอนซะหน่อย
เมื่อกี้ม้าก็สอนนะ
สอนมา
นี่จะมาสอนลิษยาอีกแล้ว
เอา
นี่วิชาสุดยอดเลยอะ
โอ้ วิชาเยอะไง
เยอะเยอะเลย
ก็นี่ไงวิชาเยอะเลยสภาพนี้ คนเราอย่าคบมาก
ทำไม
ถ้าคบมากก็จะเป็นแบบนี้
มาสอน อีกรอบนึง หน้าแบบไหน
นี่พอ
เอาจมูกหัวเราะไปจมูกหัวเราะ
นี่แหละแสงโสม
จะบอกให้รู้นะ
แสงโสม ฉันเป็นสยามเนี่ย ข้ามันไทยไม่ใช่ภายใต้
ไปใต้
ไปทำไมล่ะ
เสด็จพี่
เดี๋ยวเพื่อนก่อน
เอาใครมาไหมคะ
ไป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 นี่ไปไปไป
เร็ว แสงโสม
เสด็จพี่
เอา
ไป
ไปเอาไปเอง
ทำไมมือกำลังเก่งอยู่เลยผิดพลาด
ป่า ตรงเพลงตุเรงตุเรง
อะไร
กิกกอง
เห็นสะดุดแล้วมั้ง
กังเวงปอง ตัวเร่งตัวเร่งตัวเร่ง สิบนิ้ว ประนิง จรดลงพื้น ทรนิง
ธรณีธรณี
พระแม่วาเรง ลูกทำพิเพงละตีเลงละตีเลง ยากยาก ยากยาก ป้าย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 ตัวปัญหา
มึงไปร้องน่าเกลียด เดี๋ยวมีดราม่าขึ้นมาทำไงมึงไปร้องก่อนลงก่อนเลงพ่อแม่ธรณีเนี่ย
ทำไม
มึงเปลี่ยนก่อนดิ
ก็เลย
ยังเอาพ่อแม่ว่าลอยลูกทำพิธีเสียงถอย เชิญเทวอยชั้นฟ้าลงมาสะถอยให้สำลอยดังจิตมุ่งหมาย
เออ ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนเลย
สารวัตรเตือนนะครับนี้
อย่าจดลูกขอขึ้นนะ
เพลงนี้กูไม่ผ่าน
มานี่ มานั่ง
กบวไม่ผ่าน
ฉันจะได้อ่านสัญญานะ
อายเลย
นี่หมายความว่าฉันต้องแต่งงานกับเธอเหรอ
เอ้าทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ มันก็ใช่อยู่แล้วมันก็ถูกแต่มันมีเรื่องอะไรที่มันในนี่
นี่เอาผมไปไว้ที่อื่นจ้าไป
ถามเรื่องแต่งงาน
มองแล้วไม่สบายลูกตา ไอ้ผมที่ล่วงแล้วไม่ไว้ตรงนั้นน่ะ เอาออกไปไว้ที่อื่นเสีย
อะไร
จะเอาออกไม่ออกเดี๋ยวกูจดชื่อนะ
ใจเย็นสารวัตร
แล้วเดี๋ยวนี้เขาทำสีตรงนั้นเนาะ
อะไร
ทำสีผม
ทำสี
เออ
นี่พี่รู้ป่าวว่าได้สีเนี้ย
ทำไมอ่ะ
แสบ
แสบแล้ววะ
แสบ
อ้าวเฮ้ย
หัวอยู่เนี่ย
แล้วมึงจะมารีบขำอะไรตอนนี้ล่ะ
ขำขำนี่ไม่ต้องคุยกันนะหนูกับพี่อะ ถูกป่ะ
เหม็นน่ะ สุดมานานแล้วดิ
เหม็นอะไรอ่ะ
เหม็น นี่ไม่ต้องมาเป็นม้าตอนนี้หรอก ขำ
เหม็นหัวเลย ฉันยอมรับเป็นสามีเธอ ในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอนะฟังนะฟัง
จ้า
ฉันเป็นเจ้าของเธอฉันต้องมีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้
โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
มันไม่มีใครแล้ว